ฝ่ายต่างๆนี่ท่านก็เดินชมตลาดกล้วยหอมนะขึ้นชื่อเหมือนกันนะพี่หนอมโซนนั้นนะคะอีสานตอนบนนะคะ
ครับ ครับนี่ครับที่หนองบัวลำพูนะครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้มติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เอ่อ ชาวไร่อ้อย
อ่าจ่ายตัดอ้อยสดใช่ไหมคะ
ชาวไร่อ้อยหนองบัวลำพูนี่ก็ปลูกอ้อยกันเยอะเหมือนกันนะ
โซนนั้นน่ะดินดีไงพี่หนอม
อ่า ใช่นะครับเพราะว่านี่เขาก็รอคอยกันมาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วไม่รู้ว่าจะได้ไหมจะได้เมื่อไหร่จะได้หรือเปล่าที่สุดแล้วเมื่อวานนี้มติคณะรัฐมนตรีรับทราบตามข้อเสนอของกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับโดยรัฐมนตรีพิมพ์ภัทราวิชัยกุล
ค่ะ ถาม ค่ะ
นะครับก็แจ้งให้ทราบว่าชาวไร่อ้อยประมาณแสนสี่หมื่นรายเฮเลยครับนะเป็นข่าวดีรับปีใหม่ นะครับรัฐบาลคณะรัฐมนตรีอนุมัติจ่ายเงิน
ค่ะ
หก แปดพันล้านนะครับให้กับเกษตรกรชาวไร่อ้อย
อืม
ที่ตัดอ้อยสดไม่เผาอ้อยแล้วตัด นะก็คือว่าต้องตัดสดถ้าตัดสดนี่ก็จะให้เงินเนี่ย
ค่ะ
ตันละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อตันนะครับแสนสี่หมื่นรายก็นั่นแหละประมาณสัก
อืม
แปดพัน ล้าน ก็จ่ายกับพี่น้องเกษตรกรนะครับแต่ว่าก็มีจำนวนว่ารายหนึ่งไม่เกินกี่ตันอ้อยด้วยนะ
ค่ะ
นะครับก็มีการกะเกณฑ์เอาไว้นะครับก็ในที่สุดก็ชาวไร่อ้อยก็จะได้ในส่วนนี้นะครับเป็นมติคณะรัฐมนตรี
คาดว่า จะเป็นของขวัญปีใหม่นะพี่หนอมน่าจะดำเนินการได้ประมาณมกราปีหน้านะคะ
เห็นว่าเงินจะออกก็มกราคมเนาะ
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็รอคอยกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับก็ผ่านแล้วได้แล้วนะครับ
ค่ะ
ส่วนท่านรัฐมนตรีพวงเพชรชุลละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนี่นี่ท่านไปที่จังหวัดเลยเนาะ
ใช่ค่ะพี่หนอมไปตรวจเยี่ยมกองทุนหมู่บ้าน
ท่านเป็นอดีตสสจังหวัดเลยนะ
ใช่ไหมคะพี่หนอมอ
อ่าเป็นสสเขตจังหวัดเลยือะ
ม
นะครับแล้วก็ตอนนี้ท่านเป็นสสบัญชีรายชื่อ
นี่ลงพื้นที่ไป ค่ะ
แล้วก็ช่วงการเลือกตั้งท่านรับผิดชอบพื้นที่กรุงเทพมหานครแต่ว่าอดีตพื้นที่ของท่านนี้จังหวัดเลยเลยเพราะฉะนั้นพอไปประชุมครม.สัญจรคราวนี้เนี่ยสิ่งแรกที่ไปก็คือ
ค่ะ โอ้โห จังหวัดเลยนั่นแหละค่ะ
ไปเมืองเลยไปดูเรื่องของการที่จะสร้างกระเช้าภูกระดึงตามความเรียกร้องต้องการของชาวบ้านแต่แต่วันนี้จะไม่พูดถึงเรื่องกระเช้าภูกระดึงนะ
เมื่อวานนี้ ค่ะ ทำไมคะ
ใครอยากรู้ความเป็นมาในคืนนี้จะเล่าให้ฟังให้ฟังชัดๆเลย
ค่ะ
นะครับให้เห็นให้รู้ที่ไปที่มาเลยว่าชาวบ้านในพื้นที่ภูกระดึงเนี่ยจังหวัดเลยที่ตำบลศรีฐานเนี่ย
อืม
เขาอยากได้กระเช้าขึ้นภูกระดึงมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า นะ
โอ้น้องยังไม่เกิดเลยเหรอ
สี่สิบเอ็ด ปีแล้วเนาะเขาอยากได้นะ
โอ้โห
จนบัดนี้นะครับศึกษากันมาแล้วศึกษากันเล่าศึกษาเสร็จเก็บแฟ้มเก็บแฟ้มนะครับมีคนที่ไม่ศึกษามีคนเขาก็จะว่าเขาก็ไม่ได้ว่าเขาไม่ศึกษานะคือมีคนที่อยู่นอกพื้นที่ไม่เห็นด้วยก็คัดก็ค้านกันมาโดยตลอดจนกระทั่งรัฐบาลในอดีตก็พยายามจะทำตามข้อเสนอนะ
ค่ะ มีหลาย ค่ะ
ท้ายที่สุดก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง
อืม
นะครับเดี๋ยวคืนนี้จะเล่าให้ฟัง ที่ไปที่มาเบื้องหน้าเบื้องหลังและเมืองนอกเมืองนานะครับและเมืองไทยเขามีกระเช้าแบบนี้กันที่ไหนอยู่บ้างแล้วใช้และเป็นประโยชน์อย่างไรท่านรัฐมนตรีพวงเพชรก็บอกว่าต้องพยายามที่จะผลักดันให้ผลสำเร็จเกิดขึ้นในรัฐบาลชุดนี้นะ
อืม ค่ะ อืม
อันนี้ก็เป็นความตั้งใจของท่านตามยุคตามสมัย
ค่ะ ส่วนภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ท่านไปตรวจเยี่ยมกองทุนหมู่บ้าน บ้านไร่ทาม ตำบลนาอาน อำเภอเมืองเลย จังหวัดเมืองเลย จังหวัดเลยค่ะ
ครับ
ซึ่งการที่ไปดูตรงนี้เพราะว่าอะไร เพราะได้รับรางวัลชนะเลิศกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองดีเด่น ประจำปีนี้เลยนะคะพี่ถนอม
ครับ
ก็ท่านก็ไปดูซิว่า เอ๊ะ เป็นยังไง ทำได้ยังไง อย่างที่ย้ำไป แล้วก็นี่ค่ะเกษตรกรปลูกเองขายเอง รายได้ก็ดีค่ะ เพราะว่าไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเลย
อืม ครับ
นะคะ ท่านก็ลงพื้นที่ไปแล้วก็ได้มอบนโยบายต่างๆด้วย ชิม ชิมทุกร้าน
มีฐานทุนของหมู่บ้านนะกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมีฐานทุนนะครับแล้วเวลารัฐบาลเขาจะช่วยเหลือเขาก็ผ่านไปทางกองทุนหมู่บ้านเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วกองทุนในอดีตที่ไปโกงกันเสีย นะครับผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานกองทุนและเกิดคิดทุจริตคอร์รัปชันหาว่ารัฐบาลให้เงินมาแล้วก็ไม่เป็นไรคนที่กู้ก็ญาติของกรรมการได้กู้ไปแล้วก็ไม่คืนนะครับชาวบ้านเขาคิดว่าโอ้ยเดี๋ยวเขาก็ยกหนี้ให้
อืม ค่ะ เงินฟรี
เออเงินฟรีเดี๋ยวเขายกหนี้ให้ท้ายที่สุดก็ไม่คืนกองทุนก็ล่ม
อืม
ในขณะที่กองทุนอื่นๆที่เขาซื่อสัตย์สุจริตเก็บหอมรอมริบสะสมเงินกันมาทั้งฝากทั้งถอนทั้งกู้เนี่ยนะ
ค่ะ
นะครับเขาก็สร้างเป็นกองทุนได้ใหญ่โต
อืม
รัฐบาลช่วยเหลือนี่ก็จะเลี้ยงวัวนะ
ใช่ค่ะ
โครงการวัวล้านครอบครัวใช่ไหมเออเขาก็ผ่านกองทุนนะ
ใช่ คึกคักเหมือนกัน อืม
แล้วกองทุนที่ล้มไปอ่ะทำไงอ่ะก็ได้แต่ยืนตามองปริบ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 ของเราเจ๊งแล้วเจ๊งแล้ว
เสียโอกาส
เออเสียโอกาสนะครับต้องต้องคิดถึงว่านี่คือแหล่งทุนที่ใกล้มือมากที่สุดที่รัฐบาลในอดีตเนี่ย สมัยคุณทักษิณก็ทำไว้เนี่ยเขาให้หมู่บ้านละหนึ่งล้าน
ค่ะ อืม เงินล้าน เงินล้านเนี่ยที่เราบอกว่า
เออนั่นแหละ
โครงการเงินล้านของหมู่บ้าน
นี่พอได้เงินล้านปั๊บก็มาแย่งกันเสร็จปั๊บก็เจ๊งเลิกเลย